นัวนัว
บ่
ปลาร้าก็แซ่บแซ่บ
ป๊าดบ่แม่นสิได้เหมาปลาร้า
ปาด บ่แม่นสิได้เหมาปลาแดกซะเด้อ
ปลาร้าก็แซ่บแซ่บ ข่าก็หัวใหญ่ใหญ่
บ่ โอ้ แม่ขายแม่นบ่นี่
จ้า
โอ้ แล้วนั่งตำหมากให้เบิ่งพร้อม
หมากปุ้งปุ้งนั่นเด้ค่ะ หัวสิไคร้
เอ้ย
ปลาแดกตำส้มอยู่บ้าน
แม่ค้าขายหมาก ขาย
อยู่ในเมืองศรีสะเกษ
พลูพี่น้องครับ
พากันมาตะล่ำก็เลยมาแวะ
เดี๋ยวสิมาเบิ่งสินค้าของแม่เฮา ตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ล่ำมาแล้วค่ะ ล่ำมาตั้งแต่อำเภอพายุ
อันนี้แม่นหมากเคี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หมากเคี่ยว
ตะไคร้ค่ะ
ปาด ข่าเราคืองามแท้ มีฮอดปลาแดก
มาเบิ่งสิ หมอลำสิริพรสิพาไปเบิ่งโคโยตี้
ปลาแดกถุงจักบาทนี่ อุ้ย
มีฮอดโคโยตี้
บ่ คัน 20 บาทบ่แม่ 20 บาทบ่
เบื่อ
บ่มัก 20 แม่ล่ะลูก
มัก 30
มา 60
ว้าย
อายุ 60 ต้นน่ะเด้
บ่ เอา
นี่ เอา นี่เจ้าแซ่บนี่ เอา บ่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
บ่ บ่
มาถ่ายรูป
เอา 30 บาทแม่ ตัวใดก็ได้ จัดเลยแม่เลย บื้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว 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 ใส่
ปลาแดกเฮ็ดเอง
ปาด ปลาแดกเฮ็ดเองเด้อพี่น้องนี่
ปลาแดกบ้านๆ เฮา
ปลาแดกตามหมู่บ้านเฮาเด้อครับนี่
โอ้ย กิน
รับรองว่าเอาไปกินแล้วนี่ รับรองว่าบ่เจองูในปลาแดก 100% ครับพี่น้อง ปาด ไทบ้านเพิ่นว่าเหม็น แต่ว่าผู้ข้าว่าหอมเด้อนี่เด้อ
หอมเด้อพี่น้อง
โอ๊ย อันตดเหม็น